Hey guys, welcome back to Rin's Cookbook. Today we're going to show you how to prepare some boba.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะลินมากับอีกหนึ่งเมนูค่ะ หรือว่าอย่าเรียกเมนูดีกว่า จะเรียกเป็นวิธีการสอนต้ม boba pearl ค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าไข่มุกนะคะ หรือว่าจะเป็นบางคนอาจจะเรียกว่าblack boba นะคะ เป็นไข่มุกสีดำนะคะ ที่มีรสชาติทั้งหอมหวานนะคะ หลายๆ คนอาจจะเคยทานมาบ้างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใส่ในชาเย็นก็ดีนะคะ หรือว่าจะเครื่องดื่มหลากหลายชนิดนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ วิธีการต้มเขาก็อาจจะมีเทคนิคเล็กน้อยนะคะทำยังไงให้มีกลิ่นหอมหวานนะคะ
Ingredients ส่วนผสมและเครื่องปรุงจะอยู่ตรงนี้นะครับ
You're gonna need some boba, aka tapioca pearls. The three brands that we like are Cha Bon Bon, Tea Zone, and Dragonfly. And no, we don't get paid to say this. We're gonna put the links to where you could buy these in the description box below.
ส่วนผสมแรกและส่วนผสมสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือเจ้าเม็ดโบบานี่เองค่ะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า black tapioca pearls นะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าสาคูไข่มุก สาคูดำนะคะ ได้ทั้งหมดนะคะ หลากหลายชื่อมากมายนะคะ แล้วถ้าอยู่ในอเมริกานะคะ และอยากจะหาซื้อนะคะ ลินจะใส่ลิงก์ไว้ในกล่องข้างล่างนะคะสำหรับที่ที่สามารถซื้อได้และที่มานะคะ
แล้ว 3 ยี่ห้อนะครับที่พวกเราแนะนำนะครับก็มียี่ห้อ Cha Bon Bon Tea Zone แล้วก็ Dragonfly นะครับ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวจริงๆนะครับ เราไม่ได้ช่วยเขาโฆษณา
We recommend that you put some honey too. Honey will make it smell and taste really great. If you don't put it, it won't be as great.
ส่วนผสมที่2เลยนะคะ ก็คือน้ำผึ้งค่ะ หรือว่าถ้าจะไม่ใช้น้ำผึ้งนะคะ ไม่ชอบก็ไม่จำเป็นค่ะ
Brown sugar, or you could put some white sugar, but brown sugar would taste better.
น้ำตาลทรายแดง หรือน้ำตาลทรายขาว
Boiling water.
น้ำร้อนต้มเดือด
The amounts are listed here.
อัตราส่วนจะไว้ตรงนี้นะครับ
Let's get started.
เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ
First up, you're going to want to boil the water in a really large pot.
อย่างแรกเลยค่ะในหม้อใหญ่ๆเลยนะคะ ให้ทำการเปิดไฟแรงๆนะคะ แล้วก็ทำการต้มน้ำนะคะ หม้อที่ควรใช้นะคะ ควรที่จะเป็นค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ แล้วก็หม้อลักษณะที่ควรจะใช้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็น thick bottom pot นะคะ ก็คือเป็นหม้อนะคะที่มีก้นที่หนาหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นบางเนี่ยจะทำให้โบบ้านะคะ ติดก้นหม้อได้นะคะ แล้วก็จะยากต่อการล้าง แล้วก็จะเสียของมากเลยนะคะ เพราะจะไปติดตรงก้นหม้อแล้วทำให้ไหม้ได้ค่ะ
When the water is rolling boiling, add in the boba. You don't want to add it in when it's not boiling.
พอน้ำเดือดจัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเน้นนะคะ อย่าใส่เด็ดขาดนะคะ ตอนที่น้ำไม่เดือด พอน้ำเดือดจัดนะคะ ให้ใส่โบบ้าของเรานะคะ ลงไปค่ะ
Now you want to break it apart. If you don't break it apart, it will not be evenly cooked.
หลังจากที่ลงไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำจะไม่ค่อยเดือดในจุดนี้นะคะ ทำการนะคะใช้พายยางก็ได้นะคะ หรือตะหลิวเนี่ยนะคะ ทำการคนนะคะ ให้เขาเนี่ยแตกตัวออกนะคะ เพราะบางทีเวลาเราใส่ลงไปตอนแรกนะคะ จะทำให้ติดตัวกันได้นะคะ ตอนนี้ทำการคนนะคะ จนให้เขาแตกตัวกันค่ะ
Now you're going to want to boil it for about 30 to 45 minutes. You have to stir every 10 minutes. And when you stir, you want to make sure that you stir at the bottom too, okay? Not just the top part. If you don't, the boba will stick to the bottom.
พอแตกตัวเรียบร้อยนะคะ พอสักพักหนึ่งผ่านไปนะคะ จะเห็นได้ว่าเขานะคะ เริ่มจะทำการเดือดตัวแล้วเลยนะคะ เล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะทำการคนอีกสักครั้งถึง2ครั้งนะคะ หลังจากจุดนี้ไปนะคะทำการจับเวลานะคะ เราจะจับเวลาอยู่ที่ประมาณ 35-40 นาทีนะคะ แต่ในระหว่างที่ 35-40 นาทีนะคะ เราต้องคนนะคะทุกๆ 10 นาทีนะคะ วิธีการคนค่ะที่สำคัญเลยนะคะ ที่อย่างที่บอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพายยางหรือตะหลิวถือทัพพีเนี่ยนะคะ คนนะคะแล้ว make sure ว่า ตะหลิวหรือทัพพีของเราเนี่ยนะคะ อยู่ที่ก้นหม้อนะคะ แล้วคนนะคะ make sure ว่าไม่ใช่คนแต่ด้านบนนะคะ แล้วข้างล่างเนี่ยติดกังเลยนะคะ ไม่ได้นะคะ ต้องคนให้ถึงก้นหม้อนะคะ แล้วคนว่า make sure ว่าไม่มีอะไรติดค่ะ
Then you're going to want to turn off the heat and stir a few more times. Then cover it and leave it like that for about 25 minutes. If you don't cover it, the texture will be ruined.
หลังจากที่ครบ 35 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการปิดเตานะคะ ปิดไฟให้เรียบร้อยนะคะ ทำการคนอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้ว make sure ว่าไม่มีอะไรติดนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราจะทำการปิดฝาหม้อนะคะ และทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณอีก 25 นาทีค่ะ แต่ขอเน้นนะคะ และสำคัญสุดๆ สำคัญมากๆเลยนะคะ อย่าจุ่มนิ้วลงไปในน้ำนะคะ ในหม้อเด็ดขาดนะคะ ไม่ว่าจะอยากลองชิมรสไม่ต้องเลยนะคะ เพราะบอกได้เลยว่าร้อนมากๆเลยค่ะ
Then put it in your sink and put in a lot of tap water. And the tap water has to be cold. I know it's tempting, but do not stick your hand in. It's really hot right now. You're basically trying to replace all of the water inside the pot with the tap water.
หลังจาก 25 นาทีผ่านไปนะคะ โบบ้าของเราก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมนะคะ แต่ยังไม่พร้อมใช้ค่ะ ทำการคนอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ว่าไม่มีอะไรติดก้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ยกหม้อนะคะ ด้วยความระมัดระวังเลยนะคะ เพราะว่าร้อนจัดนะคะ ลงไปในอ่างน้ำเนี่ยนะคะ ในอ่างล้างจานเนี่ยนะคะ แล้วก็เปิดน้ำเย็นนะคะ จากก๊อกน้ำเนี่ยลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้น้ำนะคะเขาโฟลว์ออกจากหม้อนะคะ จนน้ำในหม้อเนี่ยเป็นน้ำเย็นค่ะ อย่านะคะ อย่าเอามือลงไปเด็ดขาดนะคะ เราสามารถช่วยได้นะคะ โดยการใช้ทัพพีช่วยๆคนได้ค่ะ
Then you're going to want to drain the water from the boba in a colander. And you want to clean it, if you will, with some cold tap water.
หลังจากที่น้ำนะคะ อุ่นพอที่เราจะโดนได้แล้วนะคะ ให้เทโบบ้าของเรานะคะ ลงไปในกระชอนนะคะ ที่ให้น้ำผ่านออกไปนะคะ แล้วก็เปิดน้ำเย็นอีกค่ะอีกหนึ่งรอบนะคะทำการล้างนะคะ ว่าให้เขาไม่เป็นเมือกๆเหนียวๆนะคะ ให้ออกมาเป็นเม็ดๆใสๆสวยๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ทำการล้างจนกว่าโบบ้าของเราเนี่ยนะคะ จะทำการเย็นตัวสนิทค่ะ
You want to keep doing it until the boba is completely cool. Then let the water drain out for 1 to 2 minutes.
พอเย็นสนิทเรียบร้อยนะคะนำมาวางพักไว้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำสักประมาณ 1-2 นาทีค่ะ
Then in a clean container, you're going to pour in the boba and then add in the sugar and the honey. Then mix everything really well.
พอหลังจากนั้นนะคะในคอนเทนเนอร์นะคะในกล่องอะไรก็ได้เนี่ยนะคะ ให้ใส่โบบ้าของเราลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงและน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ทำการคนให้เข้ากันค่ะ
If it's too dry, you could always add in a little bit of water. And the water cannot be more than half a cup. And now you're done. You could store it in a fridge, and when you want to use it again, you just have to put it in a microwave. To do this, you need to put it in a microwave safe bowl and add in some hot water and microwave it for about 1 to 2 minutes. Then you're going to want to wash it with some cold water, and it's ready to be used again.
พอคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าในตัวโบบ้าเนี่ยจะมีน้ำออกมาเพิ่มเติมนะคะ เพราะน้ำตาลทรายของเรานะคะ ได้น้ำตาลทรายแดงของเราเนี่ยนะคะทำการละลายตัวนะคะ แต่ถ้าแห้งจนเกินไป สามารถเพิ่มเติมน้ำได้นะคะ ไม่เกินครึ่งถ้วยตวงนะคะ ไม่เกินครึ่งถ้วยตวงสามารถค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ให้เขาพอมีน้ำรออยู่นะคะ เป็นอันว่าเสร็จพร้อมใช้ค่ะ เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวนะคะ แต่อีกหนึ่งวิธีนะคะที่ลินอยากจะแนะนำนะคะ ถ้าทานไม่หมดในวันนั้นและอยากจะเก็บไว้นะคะ สามารถเก็บไว้ได้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็นำมาทานอีกได้นะคะ แต่หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าจะทานได้ยังไงนะคะ อีกวันหนึ่งก็แข็งแล้วอยู่ในตู้เย็นนะคะ ว่าทานไม่ได้ สามารถนะคะอีกหนึ่งวิธีค่ะ ก็คือ โดยการนำตักออกมานะคะ จากในกล่องคอนเทนเนอร์ที่เราเก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ยนะคะนำมาใส่ในถ้วยนะคะ ที่ทนต่อความร้อนใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ แล้วนำไปใส่ในไมโครเวฟนะคะ ประมาณ 1 นาทีครึ่งถึง 2 นาทีนะคะ จนเห็นว่าน้ำในไมโครเวฟเนี่ยเดือดนะคะ พอเดือดพล่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวโบบ้าของเราเนี่ยจะทำการนิ่มตัวลงนะคะ เหมือนกับตอนที่เราต้มเสร็จใหม่ๆเลยนะคะนำกรองออกด้วยกระชอนนะคะ แล้วก็ล้างน้ำจนเย็นก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ กลับมานิ่มเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ อาจจะมีเทคนิคนะคะ และทิปเล็กน้อยนะคะ แต่ก็สามารถทำได้อร่อย เช่นเดียวกันที่บ้านค่ะ
And don't forget to share a photo of what you made with us on Facebook, Instagram, or Twitter with the hashtag #RinsCookbook. Thanks.
รินหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้ของรินนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe เจอกันได้ใน Facebook Instagram Twitter และ Google Plus นะคะ และอย่าลืมส่งรูปภาพสวยๆนะคะ ที่เพื่อนๆทำตามสูตรของรินนะคะ มาได้ทุกระบบนะคะ แล้วอย่าลืมใส่ hashtag ที่ Rin's Cookbook ด้วยค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการสูตรเป็นภาษาไทยนะคะ สามารถติดตามบล็อกรินได้นะคะที่ rinscookbook.blogspot.com แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ So I hope you guys like this video. Please give this video a thumbs up, subscribe, follow me on my Facebook, Instagram, Twitter, and Google Plus, and stay tuned for new videos every week. And until next time, guys, bye!